ที่ตามมาเอาฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับทุกคน เอ่อ วันนี้ผมเจอโปรนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ คอยดูนะครับทุกคน มันไม่ตายครับ เนี่ยครับติดหัวแล้วอ่ะ มันไม่ตายอ่ะ กระสุนหมดแม็กเลยอ่ะ ทุกคนช่วยผมด้วย ผมเจอโปรมันยิงไม่ตาย
ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ มีรถเสียหายทั้งคันหนึ่งในนั้นเขาบอกว่า
เฮ้ย ผมยิงโปรได้ว่ะทุกคน
จุดนี้คือตอนสี่แยก